เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel W1hok อีกเช่นเคย พร้อมๆกับซีรีส์ Guild Wars 2 Story TH นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูเนื้อเรื่องใน episode นี้กันเลยจ้า หลังจากที่เรานะครับกอบกู้คลอไอซ์แลนด์กลับคืนมาได้ มันก็คงต้องถึงเวลาที่ชาวทีเรียจะจัดทัพรวมเป็นหนึ่ง เพื่อเผชิญหน้ากับมังกรแห่งซากศพไซแทน ตัวเรานะครับก็ได้รับคำเชิญจากแทรเฮิร์นในการประชุมที่ค่ายคอนคอเดีย ร่วมกับสมาชิกระดับสูงขององค์กรทั้ง 3 การประชุมครั้งนี้นะครับมีเรื่องที่สำคัญทั้งหมด 3 เรื่อง 1. ก็คือการแต่งตั้งยศและหน้าที่ทางการรบ โดยในกลุ่มพันธมิตรนี้นะครับจะมีแทรเฮิร์นที่เป็นระดับ marshal หรือว่าจอมพล และยังมีเรานะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด เรานี่แหละครับที่ได้รับตำแหน่ง commander หรือผู้บัญชาการ ซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่รองลงมาจากแทรเฮิร์นทางนี้นะครับแทรเฮิร์นยังไว้ใจให้เราพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอีกหลายๆเรื่อง เพื่อจัดตั้งกองกำลังสู้รบกับไซแทนครั้งนี้ขึ้นมาอีกด้วย เรื่องที่2นะครับก็คือ เหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์กรทั้ง3นะครับได้รับหน้าที่ให้บูรณะป้อมปราการเก่าของอาณาจักรอให้กลายเป็นศูนย์บัญชาการแห่งใหม่ ภายหลังนะครับเราจะรู้จักศูนย์บัญชาการแห่งนี้ภายใต้ชื่อ Fort Trinity ส่วนเรื่องที่ 3 นั้นนะครับก็คือ การหาฝ่ายสนับสนุนของกองทัพ ใช่ว่ามีเพียงนักรบแล้ว มันจะกลายเป็นกองทัพได้ใช่ไหมล่ะครับ เราก็เลยต้องขอความร่วมมือจากเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านงานฝีมือต่างๆ อย่าง Occam Ikshu Steel Strike Bega ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับก็เป็นช่างฝีมือแนวหน้าของทีเรีย ทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะจุดประสงค์เดียว นั่นก็คือการโค่นไซแทน มังกรแห่งซากศพลงให้ได้ แต่ในระหว่างการประชุมนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่คนของเดอร์แมนแพรรี่ถูกเหล่ามินเนี่ยนของไซแทนเข้าโจมตี และด้วยความช่วยเหลือจากกลุ่มพันธมิตร การนำของแทรเฮิร์นเรานะครับก็สามารถกู้ artifact และช่วยเหลือคนของเดอร์แมนแพรรี่ออกมาจากกับดักของไซแทนได้ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าไซแทนเองนะครับก็ไม่ได้นอนรอให้เราไปเชือดมันเฉยๆ มันนะครับได้ส่งกองกำลังมินเนี่ยนออกมา เพื่อตัดกำลังของชาวทีเรีย อีกทั้งยังพยายามยึดเอา artifact ด้านประวัติศาสตร์ ที่บันทึกการตื่นขึ้นมาของมันในครั้งก่อนๆเอาไว้ด้วย การรวบรวมกองกำลังของพันธมิตรยังคงดำเนินต่อไป มีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงนะครับเข้าร่วมกับองค์กร หนึ่งในนั้นนะครับก็คือทอน อสุระที่เชี่ยวชาญด้านระเบิดเป็นอย่างยิ่ง เรานะครับช่วยเขาทำลายหอคอยกระดูก ระเบิดของเขาครับใช้งานได้ดีทีเดียว และเหมือนว่าเขานะครับจะสนุกกับงานของเขาเป็นอย่างมาก พวกเรานะครับก็เลยมีแผนที่จะไประเบิดเรือโครงกระดูกเป็นเป้าหมายต่อไป และเพื่อที่จะทำลายเรือโครงกระดูกนั้น เราจะต้องหาวัตถุดิบในการสร้างระเบิดชนิดพิเศษขึ้นมา โดยเรานะครับได้บุกไปยังห้องปฏิบัติการของ Inquest เพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบ แผนการระเบิดเรือโครงกระดูกยังคงดำเนินต่อไป เราลอบเข้าไปใกล้เรือของศัตรู เพื่อวางระเบิดชนิดพิเศษไว้ แต่เหตุขัดข้องบางอย่างนะครับทำให้ระเบิดเนี่ยไม่ทำงาน ทอนนะครับโยนตัวเองลงไปเพื่อแก้ไขเหตุขัดข้องนี้ ขณะที่เรานะครับต่อสู้กับกองกำลังภาคพื้นดินของไซแทน ระเบิดทำงานในที่สุด เราช่วยเหลือชีวิตได้นับร้อย แต่เรานะครับก็ต้องสังเวยชีวิตของทอนเพื่อจุดระเบิดลูกนั้นเช่นกัน ไม่มีใครนะครับคาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น การสูญเสียมักยากที่จะยอมรับเสมอ ยิ่งด้วยเป็นการตายภายใต้คำสั่งของเราแล้ว มันยิ่งยากที่จะยอมรับยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากภารกิจจมเรือโครงกระดูกนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปยังศูนย์บัญชาการแห่งใหม่ หรือที่เรียกกันว่า Fort Trinity เพื่อรายงานภารกิจและรวมกำลังพล แต่ดูเหมือนว่าศัตรูนะครับจะไม่ยอมปล่อยให้เราเนี่ยทำตามอำเภอใจ ศัตรูบุกเข้ามารอบทิศทาง ในขณะที่ระบบการทำงานของประตูวาร์ปยังขัดข้อง กำลังพลที่มีนั้นมีเพียงแนวหน้าเท่านั้น เราจึงทำได้เพียงถอยเข้าไปในศูนย์บัญชาการเรื่อยๆ เพื่อที่จะต่อสู้กับกองกำลังขนาดใหญ่ของไซแทน เราจึงต้องการกำลังเสริมจากประตูวาร์ป นั่นทำให้เรารู้ว่าที่ประตูมีปัญหานั้นนะครับ เพราะว่าประตูเนี่ยตกอยู่ในเงื้อมือของศัตรู เราจึงชิงมันกลับมา นั่นทำให้เรานะครับมีกำลังสนับสนุน และชิงศูนย์บัญชาการ Fort Trinity กลับมาได้ สงครามครั้งนี้นะครับจบลงได้ด้วยดี และสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองพันธมิตรอีกมาก แต่ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่เรานะครับจะต้องจบมันด้วยตัวเอง นั่นก็คือการแจ้งข่าวการตายนะครับของทอนให้กับภรรยาของเขาเซียร่า แพทย์หญิงที่คอยรักษาเหล่าทหารกล้าในทุกๆวัน จิตใจของเธอนะครับแหลกสลายทันทีเมื่อได้รับข่าวนี้ ทำให้เธอนะครับคิดจะฆ่าตัวตายด้วยการพุ่งเข้าใส่กองทัพซากศพ เรานะครับทั้งพยายามเกลี้ยกล่อม พูดถึงปณิธานของทอน ความสงบสุขหลังจากขจัดภัยแห่งมังกร เพื่อที่จะทำให้เธอนะครับสงบอารมณ์ลงได้ แต่นั่นนะครับก็ทำให้เรารู้ว่า แม้คำพูดจะสวยหรูมากเพียงใด นั่นก็ไม่สามารถลบความจริงที่ว่า ทอนได้ตายลงไปแล้ว ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้เรายิ่งตระหนักถึงชัยชนะเหนือไซแทน เพื่อพิสูจน์นะครับให้เซียร่าเห็นว่าความพยายามของทอนนั้นไม่สูญเปล่า และสามารถนำชัยชนะมาซึ่งชาวทีเรียได้จริงๆ เนื้อเรื่องใน episode นี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งกำลังพล และการสร้างศูนย์บัญชาการฟอร์ททรินิตี้ ใน episode หน้า สงครามกับไซแทนจะต้องมาถึงจุดตัดสิน เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบเนื้อเรื่อง หรือว่ามีสิ่งที่สนใจเกี่ยวกับกิลวอลอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย